สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel เรียนภาษาเขมรนะครับวันนี้เรามีคำศัพท์ 2-3 คำมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ បាទជំរាបសួរវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតជាមួយនឹង Channel រៀនភាសាខ្មែរបាទថ្ងៃនេះយើងមានពាក្យខ្លះៗមកចែករំលែកគ្នាឬក៏ទាក់ទងនឹងកុំព្យូទ័រអ៊ីនធឺណិតបាទวันนี้เรามี 4-5 คำนี้ฮะมาแลกเปลี่ยนกันนะครับคำแรกก็ออกเสียงว่า ไซเบอร์ นะครับ ไซเบอร์ ก็ทับศัพท์ฮะ ไซเบอร์ ไทยก็ ไซเบอร์ ฮะ ไซเบอร์ เป็นជាពាក្យอันนี้ก็หมายถึงนะមានន័យដល់ថាជាពាក្យបុព្វបទដែលនាំមុខពាក្យផ្សេងៗដែលសំដៅទៅលើអ៊ីនធឺណិតបាទเป็นคำนี้ใช้ นำหน้าคำอื่นๆฮะที่มีลักษณะหรือก็เกี่ยวเนื่องกับอินเทอร์เน็ตนะครับอย่างเช่น Cyber Attack Cyber Attack นี้ก็ Cyber Attack แปลว่าการเวลุกหรือก็การเวประหารตามประปวนหรือตามอินเทอร์เน็ตหรือก็ตามไซเบอร์การเวลุกตามไซเบอร์ Cyber Attack ภาษาไทยก็การโจมตีฮะการโจมตีทางไซเบอร์นะครับ โอเค Cyber Security ก็สันติสุข โอเคคำถัดไปก็ឧក្រិដ្ឋកម្ម ไซเบอร์ นะครับก็หมายถึงภาษาอังกฤษก็ Cyber Crime นะครับ ឧក្រិដ្ឋកម្ម ไซเบอร์ นี่ก็หมายถึงอะไรฮะหมายถึงបទល្មើសដែលប្រព្រឹត្តតាមទូរគមនាគមន៍ជាពិសេសតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតបាទอันนี้ก็คือหมายถึงภาษาไทยก็หมายถึงอาชญากรรมทางไซเบอร์หรือก็อาชญากรรมหมายถึงอะไรฮะหมายถึงการกระทำที่ผิดกฎหมายโดยใช้คอมพิวเตอร์หรือก็เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆฮะเป็นเครื่องมือเพื่อไปทำอะไรฮะเพื่อไปทำลายหรือก็เปลี่ยนแปลงหรือก็ขโมยข้อมูลนะครับโอเคนี่ก็ឧក្រិដ្ឋកម្មไซเบอร์คำถัดไปนะครับចោរព័ត៌មានវិទ្យាចោរព័ត៌មានវិទ្យាឬក៏ทับศัพท์ฮะเป็นแฮกเกอร์นะครับแฮกเกอร์ภาษาไทยก็แฮกเกอร์เหมือนกันฮะทับศัพท์อันนี้หมายถึงอะไรฮะหมายถึงกลุ่มโปรแกรมเมอร์หรือก็คนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีความเชี่ยวชาญ ในอะไรฮะเชี่ยวชาญในภาษาคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้ฮะ โอเคคำสุดท้ายนะครับសិក្ខាសាលាអនឡាញอันนี้ก็ជាការសិក្ខាសាលាមួយប្រភេទដែលប្រព្រឹត្តទៅតាមប្រព័ន្ធកុំព្យូទ័រហะដោយមានអ្នកចូលរួមមកពីកន្លែងផ្សេងផ្សេងអ្នកធ្វើបទបង្ហាញនៅកន្លែងផ្សេងហើយយើងអាចឮយើងអាចឆ្លើយឆ្លងគ្នាតាមប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតនេះក៏សិក្ខាសាលាអនឡាញภาษาไทยก็หมายถึงการสัมมนาทางออนไลน์นะครับ online seminar หรือก็ webinar พวกเนี้ยฮะ โอเคครับ สรุปนะครับไซเบอร์นะครับเป็นคำนำหน้าหมายถึงไซเบอร์นะครับ ឧក្រិដ្ឋកម្មไซเบอร์นะฮะอาชญากรรมทางไซเบอร์หรือก็อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ចោរព័ត៌មានវិទ្យាนี่ออกเสียงว่าចោរព័ត៌មានវិទ្យាឬក៏ hacker ฮะทับศัพท์เป็น hacker សិក្ខាសាលាអនឡាញก็หมายถึงการสัมมนาทางออนไลน์นะครับแล้ว